จบข่าวนางเอกดังโผล่อวยพรปีใหม่แฟนช่องหลังลืออาจเตรียมโบกมือลาหลังก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่านางเอกสาวนาว ทิสานาฎอาจจะพักงานละครกับต้นสังกัดอย่างช่อง 7 และเตรียมบินไปเรียนต่อต่างประเทศท่ามกลางความหวั่นอกหวั่นใจของแฟนๆช่อง 7 ว่าจะมีแววไม่ต่อสัญญาอีกรายหรือเปล่าแต่ล่าสุดน่าจะเป็นอันจบประเด็นนี้แล้วเพราะล่าสุดทางช่อง 7 มีการเผยคำอวยพรปีใหม่ของสาวนาวรวมอวยพรปีใหม่แฟนๆช่อง 7 ว่าขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆคิดอะไรก็ให้สมความปรารถนาและมีสุขภาพแข็งแรงขอให้มีความสุขในทุกๆวันและอย่าลืมมาพบกันมารับปฏิทินสุดพิเศษจากพวกเรานักแสดงช่อง 7 HD ที่ตั้งใจส่งความสุขผ่านรอยยิ้มและแฟชั่นสดใสกันนะคะน่าจะช่วยการันตีได้เป็นอย่างดีว่าสาวนาวยังคงเป็นนางเอกช่อง 7 อีกนานแฟนๆวิกหมอชิดสบายใจได้